หลวงปู่เตือนสยามนี้จะเกิดภัยทางทิศตะวันออก ผู้ที่ไร้ศีลไร้ธรรมจะถูกน้ำก็ดีธรณีก็ดีซัดหายไปเป็นจำนวนมาก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แม้ว่าภัยมันยังมาไม่ถึงโยมแต่โยมอย่านึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาเหตุเพราะว่าสยามยังมีองค์พระปฏิมากรยังมีพระสยามเทวาธิราชยังมีเทพเทวาญาณพระบารมีครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานท่านยังแผ่เมตตาจิตปกคลุมไว้อยู่และยังมีญาณพระโพธิสัตว์เจ้าพระมหากษัตริย์บูรพกษัตริย์ทั้งหลายที่เขาอธิษฐานจิตปกป้องรักษาสยามนี้ฝังไว้กับแม่พระธรณีมันก็ยังคงตราตรึงอยู่เรียกว่าอุ้มชูลูกหลานของชาวสยามที่ท่านทิ้งไว้ว่าให้เร่งประพฤติปฏิบัติในศีลทานภาวนาให้พอสมตอนที่ยังมีเวลาอยู่เข้าใจไหม ปฐมเหตุว่าสยามนี้แผ่นดินนี้ได้มาอย่างไรต้องแลกด้วยเลือดเนื้อจิตวิญญาณใช่หรือไม่เพราะแผ่นดินที่เราเหยียบอยู่นี้เราเหยียบบรรพชนเราอยู่แสดงว่าบรรพชนนี้เขารองรับให้เราเหยียบย่ำให้เรานั้นได้เกิดขึ้นมาถ้าจะย้อนไปถ้าไม่มีบรรพชนคนรุ่นเก่าก็จะไม่มีพวกโยมในวันนี้แม้ว่าพวกโยมนั้นอาจจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้แต่ถ้าโยมเข้าถึงในจิตวิญญาณแห่งการเกิดแผ่นดินแห่งการเกิดสยามนี้เพื่อให้มีศาสนานี้เอามาปกครองให้มันเกิดความร่มเย็นจิตร่มเย็นใจเพื่อจะให้เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัยและบุคคลที่เขาแลกชีวิตสละเลือดเนื้อและจิตวิญญาณเราจะปล่อยทิ้งเขาไว้อย่างนี้หรืออย่างไรนั่นคือบรรพบุรุษของเราใช่หรือเปล่าก็คือทั้งแผ่นดินเราต้องเห็นคุณค่า จงจำเอาไว้เมื่อครั้นสยามนี้เกิดภัยขึ้นมาในทางทิศตะวันออกมนุษย์ที่เจริญทานศีลภาวนามานี้จักได้เปรียบกว่ามนุษย์ผู้ที่ขาดศีลเหตุเพราะว่าจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นเข้าถึงศีลธรรมให้ตั้งมั่นคือเห็นความตายอยู่ในเบื้องหน้าคือเรียกว่าเห็นชัดนั่นหมายถึงว่ามีความเชื่อในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้นแนบสนิทกับลมหายใจ แต่ตรงกันข้ามกับผู้ที่ไร้ศีลไร้ธรรมจะถูกน้ำก็ดีธรณีก็ดีซัดหายไปเป็นจำนวนมากก็จะบอกว่าสิ่งที่ฉันกล่าวนี้ยังไม่เห็นเกิดเลยจงจำเอาไว้ในโลกนี้หรือโลกหน้าอะไรที่โยมยังไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงแต่สิ่งที่เขายังไม่เกิดให้โยมเห็นยังไม่เป็นประจักษ์แต่คราใดเมื่อโยมประมาทนั้นแลทุกภัยมันจะมาให้โยมเห็น ดังนั้นเมื่อโยมยังมีเวลาโยมก็ควรซ้อมไว้ก่อนซ้อมตายซ้อมภาวนาเขาเรียกว่าซ้อมจิตให้ดูว่าโยมนั้นมีต้นทุนบุญกุศลมากน้อยแค่ไหนทานยังไม่เคยทำอบรมบ่มจิตคือการสละหรือการให้เป็นจาคะก็ควรทำให้สม่ำเสมอถ้าทานทรัพย์สมบัติเราไม่ค่อยมีก็ให้ทานเป็นอภัยทานจึงเรียกว่าเป็นธรรมอันสูงสุดคำว่าอภัยทานคือการอโหสิไม่อาฆาตมาตร้ายจงจำไว้ถ้าผู้ใดยังมีอาฆาตมาตร้ายต่อผู้ใดอยู่ในขณะที่ภัยพิบัติจะบังเกิดขุมนรกจะแตก เขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณนั้นจะตามมาหาผู้ที่พยาบาทตอบเขาเรียกว่าคู่กรณีแล้วอีกอย่างที่สำคัญไอตัวเวรพยาบาทนี้แลจะทำให้เกิดภพเกิดชาติเขาเรียกว่าจะไปสวรรค์นิพพานได้ยาก ดังนั้นทุกครั้งที่โยมจะเจริญกรรมฐานขอให้โยมอโหสิกรรมและขอขมากรรมและส่งอุทิศบุญกุศลที่โยมเจริญภาวนาจิตนี้ให้เป็นธรรมทานเสียแล้วจิตของโยมนั้นจะตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในองค์ภาวนาได้นาน ช่วงนี้เหตุการณ์ทั้งหลายนั้นมันไม่ปกติที่ไม่ปกติก็อย่างที่บอกเพราะเกิดจากมนุษย์ทั้งหลายนั้นไปล่วงละเมิดในศีลนั่นเองมันจึงไม่ปกติเขาเรียกว่าโลกธาตุแปรปรวน เมื่อโลกมันแปรปรวนมนุษย์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของโลกหรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกแล้วถามว่าจะไม่เดือดร้อนเลยเป็นไปได้หรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นมันเข้าถึงยุคของเขาอย่างนั้นนั่นเรียกว่าอำนาจแห่งกรรมมันให้ผลแล้ว แต่อย่าลืมว่าอย่างน้อยพวกโยมนั้นยังได้สะสมบุญกุศลบารมีไว้ใช่หรือไม่หากแม้ภัยจะเกิดขึ้นก็ยังมีสติยังวางจิตวางใจให้เป็นปกติได้นี่หมายถึงว่าเริ่มมีวิชานั่นเองเรียกว่ามีสรณะเป็นที่พึ่งถ้าหากจะต้องตายลงไปก็จะตายไปกับความดีหรือเรียกว่าตายไปโดยที่เรามีที่พึ่งที่อาศัยเมื่อมีที่พึ่งที่อาศัยแล้วจิตจะไม่ดิ้นรนเร่าร้อนคือยอมรับชะตากรรมได้นั่นเอง ถ้าจะบอกว่าอันสยามนั้นจะบอกว่าไม่มีภัยพิบัติเลยนั้นเป็นไปไม่ได้อันว่าภัยพิบัตินั้นไม่สามารถมีใครหลีกเลี่ยงได้แต่เมื่อผู้ใดประเทศใดประพฤติปฏิบัติในทานศีลภาวนาแม้จะมีภัยพิบัติก็เรียกว่าเบาบางแต่จะไม่เกิดเลยเป็นไปไม่ได้เพราะอย่างนั้นแล้วมันจะแยกไม่ออกว่าคนดีคนชั่วเป็นอย่างไร ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราดี เชื่อมั่นในความดีที่เราทำ ความดีก็จะปกป้องเรา ถ้าเราคิดว่ายังไม่ดี ก็ให้เพ่งโทษตนเองให้มากๆ เอากำลังส่วนดีนั้นแล เป็นที่ตั้ง เป็นกำลังใจ เป็นบารมี หรือเรียกว่าทุน ลงทุนลงไป นั้นการที่โยมบอกว่าการทำความดีมันทำได้ยาก ให้คิดเสียว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เอาอารมณ์แห่งพระอรหันต์มาระลึก แม้เราจะระลึกไม่ได้ตลอด แต่ถ้าเราระลึกอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตลอดได้ เอาอารมณ์พระอรหันต์มาระลึก ก็คือความตาย เมื่อใครระลึกถึงความตายได้ หากมีภูมิธรรมคุณวิเศษอยู่ คือมีฐานแห่งทาน ศีล ภาวนาอยู่ เขาเรียกว่าอภิญญามันจะบังเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ระลึกถึงฌานก็เป็นฌาน ระลึกถึงสมาธิก็เป็นสมาธิ ระลึกถึงปัญญา ปัญญามันก็จะบังเกิด ระลึกถึงญาณวิมุตติ มันก็บังเกิด เข้าใจอย่างนี้ไหม มาประพฤติปฏิบัตินี้ ถือว่าโชคดีนัก และเป็นผู้จรรโลงศาสนาโดยแท้ ดังนั้นผู้ใดเป็นผู้จรรโลงศาสนาโดยแท้ หรือเรียกว่าเป็นสมณะ ก็อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติข้อวัดวินัยศาสนกิจของศาสนาก็ดี เป็นเนื้อนาบุญของพุทธบริษัทก็ดี เหล่านี้แล ชื่อว่าเทวดาทั้งหลาย ย่อมปกปักรักษาคุ้มครอง ไม่ว่าสถานที่ใดก็ตาม ที่มีการเจริญมนต์ สวดมนต์ภาวนา เจริญศีล สมาธิ ปัญญา ในทางเดินแห่งมรรค ย่อมมีเทพเทวดา ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลาย ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองอย่างนี้ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ